โกรทฮอร์โมนกับร่างกายของเรา JaJah PhamaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย หลายๆคนตอนนี้ค่ะได้ยินคำว่าโกรทฮอร์โมนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเราต้องหามารับประทานให้ได้หามาจัดการหามาฉีดหามาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถามว่ามันจำเป็นกับร่างกายเราจริงๆไหมนะคะ จริงๆโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่มันมีอยู่แล้วในร่างกาย แล้วก็เราต้องการมากๆสุดๆเลยในช่วงที่เราเด็กแล้วก็วัยรุ่นนะคะ แล้วพอเราอายุมากขึ้นนะคะมันก็มีการสร้างที่ลดลง แล้วก็เราก็ไม่ต้องใช้มันสำหรับการเจริญเติบโตอีกต่อไป แต่มันยังต้องใช้สำหรับการแบ่งตัว ยังต้องใช้สำหรับการเผาผลาญอาหาร หรือว่าการสร้างกล้ามเนื้ออยู่นะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องการ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราขาดเนี่ยไม่ดีแน่ๆ แต่ถ้าเราเสริมเยอะเกินไปก็ไม่ดีแน่ๆเช่นกัน คราวนี้ค่ะ ปัจจัยที่มันมีผลต่อโกรทฮอร์โมนของเรามีอะไรบ้างก็คือการนอน อันนี้สำคัญสุดๆเลย เราควรจะเข้านอนให้เร็ว แล้วก็นอนให้เพียงพอ อันนี้จะทำให้โกรทฮอร์โมนเราอะค่ะ หลั่งได้เป็นอย่างดีนะคะ มันก็จะสามารถช่วยร่างกายเราได้ คือให้ร่างกายเราสร้างเองก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ซื้อมารับประทานหรือซื้อมาบริโภคนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการออกกำลังกาย เพราะว่าโกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งเวลาที่เราออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะคะ การรับประทานโปรตีน เพราะว่าโกรทฮอร์โมนเนี่ยถูกสร้างมาจากโปรตีนแน่ๆ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราต้องการให้เรามีโกรทฮอร์โมนที่ปกติอะค่ะ เราก็ควรที่จะรับประทานอาหารประเภทโปรตีนเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมทานผักผลไม้ เพราะว่ามีวิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่จะสามารถเอามาใช้ในกระบวนการสร้างโกรทฮอร์โมนอีกนะคะ แล้วก็สำคัญอย่างที่บอกค่ะว่าอย่าเครียด เพราะความเครียดเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยมันลดลงอยู่แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือ บางครั้งเราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการทำ ไอ เอฟ หรือการอดอาหาร เพราะการทำแบบนี้ค่ะ แบบถูกวิธีนะคะ ที่ไม่ใช่ทำไปแล้วทำให้เป็นโรคกระเพาะตามมาแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดการทำ ไอ เอฟ แบบถูกวิธีแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ปริมาณโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันหลั่งเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครั้งต่อๆไปอะค่ะ เราอาจจะมาคุยกันถึงเรื่องของการทำ ไอ เอฟ กันอีกนะคะ ก็กดติดตามช่อง JaJah PhamaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PhamaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ